สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการตลาดวิเคราะห์กับผมวิชิตเหมือดไทยสงฆ์ครับวันนี้ครับเรามาอยู่ที่งานแถลงข่าวครับของบริษัท The Diff Concept ครับซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งธุรกิจใหม่ครับที่จะมาสร้างสีสันให้กับวงการธุรกิจนะครับซึ่งรายละเอียดตรงนี้จะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมบรรยากาศภายในงานกันเลยครับ
สวัสดีครับพี่ๆน้องๆและเพื่อนๆสื่อมวลชนนะครับแล้วก็ partner และก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับก่อนอื่นเลยผมรู้สึกตื่นเต้นมาก โอ้โหแขกผู้มีเกียรติที่ให้เกียรติมาร่วมงานอย่างคับคั่งเลยนะครับที่มาแสดงความยินดีในการเปิดตัว The Diff Concept ในวันนี้นะครับหลายท่านคงสงสัยละว่าความเป็นมาของ The Diff Concept เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับผมขอเกริ่น เล็กน้อยเพื่อที่ว่าให้แขกผู้มีเกียรติได้เข้าใจนะครับ โดยเริ่มต้นเราปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหมครับว่าธุรกิจทางด้านการเงินการลงทุนเนี่ยบางครั้งเรารู้สึกว่าเป็นเรื่องไกลตัวเราก็รู้สึกว่ามันยากที่เราจะทำความเข้าใจเพราะในบางครั้งเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเป็นเรื่องของนักธุรกิจหรือว่าเป็นเรื่องของนักลงทุนหรือคนที่มีฐานะทางด้านการเงินเท่านั้นถึงจะเป็นนักธุรกิจได้นะครับแต่ในความคิดของผมผมไม่ได้คิดแบบนั้นเสมอไป เพราะตลอดสายงานทางด้านการงานในเรื่องของการลงทุนและการเงิน ผมมีความเชื่ออยู่หนึ่งอย่างว่าทุกคนเนี่ยมีศักยภาพที่สามารถเป็นนักธุรกิจได้ นะครับแล้วเป็นรายได้ที่จับต้องได้รายได้ที่มีความมั่นคงและก็รายได้ที่ยั่งยืน ไม่เสมอไปที่ในบางครั้งเรามีความรู้สึกว่าเราจะต้องมีความรู้ความสามารถหรือเราจะต้องเก่งในเรื่องของการวิเคราะห์ การเงินเราถึงจะเป็นนักธุรกิจได้ใช่ไหมครับ นี่คือที่มาของการที่ผมถึงเกิดไอเดียในการก่อตั้ง The Diff Concept Privilege Club ขึ้นมา ชื่อก็บอกอยู่แล้วชัดเจนใช่ไหมครับว่า The Diff Concept Privilege Club คือคอนเซ็ปต์ที่แตกต่างหรือแนวคิดที่แตกต่าง แล้วมันแตกต่างอย่างไร คือแตกต่างคือเรามีความเป็นมิตร แล้วก็เรามีความจริงใจที่เรานึกถึงสิทธิประโยชน์ของสมาชิกที่จะได้รับนะครับ มากกว่าในที่เหนือความคุ้มค่าของเขา สิ่งที่บอกว่ามากกว่าเหนือความคุ้มค่าคืออะไร ก็คือนอกจากรายได้ที่จะได้รับแล้วจาก The Diff Concept ของเราแล้ว ยังมีสิทธิประโยชน์อื่นๆอีกมากมายใช่ไหมครับ โดย step แรกของผมเลย ที่เราตั้งคลับขึ้นมาก็คือคลับในเรื่องของความสวยความงามนะครับ
ก็คือหมายความว่าสมมติว่าเป็นขั้นแรกขั้นต่ำสุด
ครับ
ขั้น silver เสียสี่พัน
ใช่ครับ
เนี่ยคุณสามารถเลือกจะไปทำธุรกิจต่อหรือไม่ทำก็ได้
ใช่ ถูกต้อง
รับแค่สิทธิประโยชน์แค่ตรงนั้น
ถูกต้องก็คุ้มแล้วผมบอกคุ้มเหนือคุ้มครับ
ก็ได้ก็คุ้มแล้ว ครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าไปหาคนอื่นมาสมัครต่อได้ต่อได้ก็จะมีรายได้เข้ามา
ใช่ครับ ใช่ ใช่ เหมือนเป็น member get member เนี่ยครับ
สมมุติว่าผมลงทุน สี่พัน นี่ผมมีโอกาสจะได้ขึ้นไปเป็นระดับ Platinum เนี่ยฮะ
มีสิทธิ์สิครับเป็นการเริ่มต้นแหละ
ครับ อ่าฮะ
อ่ะถ้ามีการเริ่มต้นก็เป็นสิ่งที่ว่าเราจะต่อยอดได้ถูกไหมครับแต่ถ้าไม่มีการเริ่มต้น
ครับ อืม
เราก็ยังแค่นั่งอยู่ แล้วก็ เอ๊ะ เราเราจะรวยได้ยังไง เราจะประสบความสำเร็จได้อย่างไร
อืม
อันนั้นมันต้องมีการปฏิบัติเกิดขึ้นถูกไหมครับ
ครับ เหมือนประมาณว่าผมเข้ามาสมัครเสร็จปุ๊บแล้วผมหน้าตาดีขึ้นใน สองถึงสาม เดือนผมก็ต้องไปบอกเพื่อนว่าเฮ้ยอยากหน้าตาดีแบบนี้ไหม
ต้องมีคนถามอยู่แล้วถูกไหมครับอ่าต้องมีคนถาม
เออมาลองดูมาลองดูแล้วถ้าเขาเข้ามาเป็นสมาชิกต่อจากผมก็หมายความว่าผมได้เริ่มดำเนินธุรกิจแล้ว
ต้องใช่ครับ
อ๋อส่วนจะ
ยากไหมครับ
ก็ง่ายนะฮะ
ใช่
นะครับแต่ว่าแบบนี้ต้องถามจริงๆขออนุญาตเรียนถามด้วยเพราะหลายคนคงรู้สึกเหมือนผมแล้วอย่างนี้มันจะแตกต่างกับคอนเซ็ปต์ธุรกิจที่เรียกว่าสร้าง network สร้าง chain หรือว่าเอ่อคล้ายๆเป็นธุรกิจขายตรงต่อยอดอื่นๆยังไงครับ
โอเค ผมเกริ่นนิดนึงก็คือจริงๆแล้วอ่ะเราไม่ใช่ขายตรงและเราไม่ใช่
ครับ
เอ็ม แอล เอ็ม แต่เพียงแค่ว่าเราเอาโปรแกรมการคำนวณอย่างที่บอกแล้วไปแล้วข้างต้นว่าโปรแกรมคำนวณเพื่อเกิดให้สมาชิกของเราเกิดรายได้เกิดขึ้น แต่สิ่งที่เราเน้นมากที่สุดก็คือสิทธิประโยชน์
ครับ
ที่การเป็นสมาชิกของเราจะได้รับมากกว่าครับเพราะว่าอันนั้นคือเราสามารถตอบโจทย์ในความต้องการของเขาเลย
ฮะ คือ
ซึ่งก็ต่อไปก็จะมีสิ่งต่างๆที่เป็นสิทธิประโยชน์ที่สมาชิกจะได้รับต่อเนื่อง
ครับก็คือใช้ระบบแบบมี
ครับ
membership
ใช่ในการคำนวณ
ในการคำนวณวิธีการตอบแทนแต่ว่ากลยุทธ์ทางการตลาดอื่นๆไม่เหมือนกัน
ใช่เท่านั้นเอง ใช่ครับ ไม่เหมือนกันใช่ครับ
ครับงั้นพอจะเรียกว่าแง้มแง้มให้ดูสักกลยุทธ์หนึ่งได้ไหมครับว่ากลยุทธ์ทางการตลาดที่คุณชาววางไว้หลังจากนี้ไปมีอะไรบ้างขั้นแรกและขั้นต่อไป
อย่างที่ผมวางไว้คืออย่างที่บอกว่าเราตอบโจทย์ของคนไทยในยุคปัจจุบันที่ว่าทุกคนอยากให้ตัวเองดูดีถูกไหมครับ
ครับ
นี่คือโจทย์แรกที่เราตั้งใจว่าเราถึงมี partner ในในเรื่องของการดูแลเรื่องความสวยความงามเข้ามาเกี่ยวข้อง
ฮะ
ต่อไปก็เราก็จะตอบโจทย์ในเรื่องของอาจจะมี sport club หรืออาจจะมีคลับอื่นๆ
อืม
อย่างเช่นก็ sport club ส่วนหนึ่งหรือว่าพวก healthy spa
ครับ
หรือว่าในส่วนของโรงหนังหรือโรงแรมอะไรเงี้ยคือในส่วนหนึ่งคือนั่นคือคลับต่อไปที่เราตั้งใจว่าจะให้สิทธิประโยชน์กับสมาชิกของเรา
ครับ
นะครับ
ก็คือทำให้ member รู้สึกว่ามันมีอะไรที่พิเศษเพิ่มมากขึ้นให้มัน privilege สมชื่อ
ใช่ครับใช่ครับ ต้องใช่ครับ
นั่นคือกลยุทธ์ที่วางแผนต่อยอดไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วเรื่องของทีมงานสมาชิกในการบริหารอะไรอย่างนี้คุณกุญชาพอจะอธิบายไหมครับว่าเราต้องหาทีมเองไหมต้องสร้างทีมขึ้นมาเองหรือว่าจะมีคนคอยให้
คือ
advice ตลอดเวลาไหมเอ่ย
ก็อาจจะมีคนแนะนำและส่วนหนึ่งคือต้องเริ่มสร้างด้วยตัวเราเองก่อน ซึ่งไม่ยากอย่างที่บอก คือวันหนึ่งเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย เมื่อเรามีการเปลี่ยนแปลงถูกไหมครับเราก็อยากบอกข่าวดีกับคนที่ร่วมธุรกิจกับเรา
ครับ
เพื่อว่าให้เขาได้รับสิทธิประโยชน์มาเลี้ยงเรา
ครับ
นะครับนั่นคือการเริ่มต้น
ฮะ
คือการเริ่มต้นคือบางทีเราคิดอยู่เฉยๆแต่เราไม่ลงมือปฏิบัติก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับ
ครับ ฮะ งั้นถามนิดนึงถ้าสมมติว่าคนที่อยากมาเป็นสมาชิกอยากมาร่วมทำธุรกิจกับคุณชาว
ครับ
แล้วพูดไม่เก่งหน้าก็ยังไม่ได้คุณชาวจะมีคำแนะนำยังไงบ้างครับเอ้ยวันนี้สมมติวันนี้ผมมีตังค์อยู่สักหนึ่งหมื่นบาทผมอยากร่วมธุรกิจนี้มากเลยคุณชาวพออธิบายได้ไหมครับต้องทำยังไงบ้าง
โอเค จริงๆเดี๋ยวเราจะมี คือแผนการตลาดของผมไม่ได้ยากมากที่จะต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงจะต้องอธิบายเข้าใจภายในเวลา
ครับ ฮะ
ห้านาทีจบแล้วครับ
ครับ อ่ะฮะ
แต่แต่สิ่งหนึ่งที่เราผมจะมีตัวช่วยในการที่จะมี
งั้น ครับ
YouTube อ่าสำหรับคนที่รู้สึกว่าตัวเองพูดไม่เก่งแต่จริงๆแล้วผมมีความรู้สึกว่า
อ๋อ ครับ
ถ้า เราอยากเห็นคนอื่นมีรายได้หรือว่ามีความมั่นคง มันจะขายด้วยตัวมันเองได้ครับ
อืม
นะฮะเรารู้สึกว่าเราอยากให้สิ่งดี
ฮะ
กับคนที่ เป็นสมาชิกของเราอย่างเงี้ยฮะเราก็รู้สึกว่าเขาเขาเขามีความจริงใจ
ครับ
ผมเชื่อว่าเขาสามารถที่จะเริ่มต้นด้วยตัวของเขาเองได้ไม่ยากเลยครับ
ฮะ คือไม่ต้องไปอบรมไปฟังสัมมนากันเป็นหลายๆชั่วโมงนะ
ไม่ต้องขนาดนั้นครับ ไม่ต้องขนาดนั้นครับ
คือห้านาทีดูอธิบายบอกปุ๊บ
จบแล้วครับ
กระตุ้นกันแค่นี้พอแล้ว
ถูกต้องครับเข้าใจง่ายๆนะ
ไม่ต้อง ไม่ต้องไปเสียเวลากันทุกสัปดาห์
ถูกต้อง ใช่ครับ
ไปประชุมกันตามโรงแรมไม่มีแน่นอน
ไปประชุมมาเจอกันมาต้องอธิบายแผนไม่ต้องแล้วครับ
ไม่มีฮะ
ครั้งเดียวจบนะ
เน้นๆกันด้วยตัวผลิตภัณฑ์
ต้อง
ก่อนอื่นนะคะ หมอต้องขอขอบคุณ The Deep Concept Club แล้วก็คุณชาวนะคะที่ให้ความไว้วางใจร่วมกับ
ครับ
Marvelous Clinic แล้วก็ในมาตรฐานของ Marvelous Clinic นะคะ ในส่วนของหมอแล้วก็ Marvelous Clinic นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ Consultant ของกับบริษัท The Deep Concept ในเรื่องของการดูแลผลิตภัณฑ์นะคะ ในส่วนของ Ingredient ส่วนผสมทุกอย่างนะคะ ก็จะเป็นหมออาที่เป็นคนคอยดูแลในเรื่องของการผลิตผลิตออกมา แล้วก็ในส่วนของความปลอดภัยที่ผ่านอย.นะคะ ในส่วนของอาผลิตภัณฑ์อันดับแรก
อืม ครับ
ส่วนที่สำคัญเลยอันดับที่สองเนี่ยในส่วนของ Marvelous Clinic และในส่วนของหมอก็จะเป็นในด้านของการให้บริการในด้านของความงามค่ะ
ครับ
ค่ะอาพอสมาชิกมาเป็นสมาชิกของ The Deep Concept Club แล้วเนี่ยก็จะมีการมารับบริการในด้านเสริมความงามต่างๆ ที่ Marvelous Clinic ของหมอซึ่งก็จะมีหมอเป็นคนคอยให้คำแนะนำกับลูกค้าหรือว่าสมาชิกทุกท่านที่ต้องการที่จะปรึกษาในด้านความงาม
ฮะ อืม
ตั้งแต่การปรับแต่งรูปหน้าการดูแลสัดส่วน แล้วก็ในเรื่องของสุขภาพทุกๆด้านเลยค่ะ
ครับนั่นหมายความว่าถ้ามาร่วมเป็นสมาชิกก็จะมีโอกาสได้เห็นหน้าคุณหมอบ่อยๆแล้ว
ใช่ค่ะ ก็คือหมอก็จะประจำอยู่ที่สาขาสยามแล้วก็ที่เชียงใหม่ค่ะ
อ๋อ ครับ
ก็จะคอยให้คำแนะนำลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาอ่า ปรึกษาค่ะ
ครับมีคุณหมอคนเดียวไหมฮะหรือว่ามีคุณหมออื่น
คุณหมอของเรามีทั้งหมด หก ท่านค่ะที่จะคอยให้อ่าดูแลแล้วก็แนะนำปรึกษาทุกด้านค่ะ
ๆครับ มีมีมีคุณหมอผู้ชายบ้างไหมครับคุณหมอผู้ชาย
มีค่ะ ของเราก็จะมีทั้งคุณหมอผู้หญิงแล้วก็คุณหมอผู้ชายนะคะก็จะอยู่ด้วยกันทั้งหมด
อ๋อ ครับ ครับ
หก ท่านเลยค่ะ
อีกนิดนึงอีกนิดนึงคุณหมอทุกคนนี่หน้าเป๊ะเหมือนคุณหมอลูกหนูไหมฮะ
หน้าตาประมาณนี้ทุกท่านเลยค่ะ
นี่ครับผมแสดงว่าผลิตภัณฑ์เลอโฉมทั้งแบบเซรั่มแบบครีมหรือแบบเรียกว่ากันแดดก็คือคุณหมอมีส่วนร่วมในการผสม ในการเลือกเรียกว่าตัวสารที่เข้ามาผสมอยู่ทุกคนรับประกันได้
ใช่ค่ะ คุณหมอทุกท่านของเราทั้ง หก ท่านนะคะก็จะมีการทดสอบแล้วก็จะมีการศึกษาผลการวิจัยทุกๆด้านค่ะ
ครับ
ก่อนที่จะมาเป็นผลิตภัณฑ์เลอโฉมเซตนี้ที่อาจะให้ท่านลูกค้าทุกๆท่านได้รับการบริการหรือว่าได้รับการนำไปใช้
จริงๆ The Diff Concept ของเราเป็นธุรกิจใหม่นะครับ ที่เราตั้งใจว่าอยากให้คนไทยเนี่ยมีรายได้ มีการเงินที่มั่นคง แล้วก็สามารถจับต้องได้ นอกเหนือจากรายได้ที่สมาชิกของเราจะได้รับแล้ว ก็จะมีในส่วนของบริการ ก็คือเป็น partner ของเรา ที่เราตั้งใจว่านอกเหนือจากรายได้ก็จะมีสิทธิประโยชน์อื่นๆ อีกมากมายเลยที่สมาชิกของเราจะได้รับนะครับ เพิ่งเริ่มต้นเพิ่งเริ่มต้นได้ประมาณสักน่าจะประมาณต้นปีนี้ครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งคือ step แรกที่เรามี partner เพราะว่าเราเล็งถึงว่าคนยุคปัจจุบันเนี่ยสนใจในเรื่องอยากให้ตัวเองดูดี สนใจเรื่องความสวยความงามสุขภาพ แล้วก็เลยมี partner ในส่วนของคลินิกเข้ามาในในการให้บริการเกิดขึ้นครับคือในส่วนหนึ่งเราต้องแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือส่วนคนของคนที่มีอยากมีรายได้ ซึ่งเราก็มีการจ่ายผลตอบแทนให้อย่างเหมาะสม และอีกส่วนหนึ่งคือคนที่อยาก ดูดี มีความสวยความงามเกิดขึ้น นอกเหนือจากการที่ถ้าคนที่ไม่เป็น member ของเรา เขาเดิน walk in เข้าไปใช่ไหมครับ อาจจะได้รับบริการส่วนหนึ่ง แต่ถ้ามาเป็น member ของเรา เขาได้รับสิทธิพิเศษอื่นๆ ก็คือได้ส่วนลดพิเศษ แล้วก็ได้ cashback กลับไปด้วย ในส่วนหนึ่ง เราเลยแยกสองส่วนของสองกลุ่มลูกค้าครับผม ก็ concept ที่แตกต่างนี่เลยครับ จริงๆ อันนี้เป็น concept จากเมืองนอก เป็น concept จากอเมริกาครับ ที่เราเอานำปกติแล้วส่วนใหญ่แล้วปุ๊บเนี่ยเราลงทุนคนส่วนใหญ่ก็จะเน้นเรื่องการเงินอย่างเดียวถูกไหมครับ แต่อันนี้เราเน้นบริการ ซึ่งบริการเนี่ยในเรื่องของความสวยความงามเป็น step แรก ที่เราวางไว้ต่อไปเราอาจจะดีลในส่วนของ sport club หรือในส่วนของโรงแรม หรือในส่วนของ Healthy Spa อะไรพวกนี้คือจะเป็นบริษัทที่เราให้สิทธิประโยชน์กับสมาชิกของเราต่อเนื่องนะครับ กลุ่มเป้าหมายจริงๆ เราวางไว้ทุกกลุ่มนะครับ เพราะว่าเรามี member ของเราเนี่ยตั้งแต่ระดับ สี่พัน จนถึง สี่หมื่น บาท ซึ่งสามารถตอบโจทย์ได้ทุกกลุ่มครับ ทุกกลุ่มก็ในแต่ละแพ็กเกจนั้นก็จะให้ผลตอบแทนอย่างคุ้มค่ากับสมาชิก พอสมควรแล้วครับ พอสมควรแล้วครับ ถ้าเปรียบเทียบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วฮะ แล้วก็ตั้งใจไว้ว่าภายใน quarter สองนี้ก็ประมาณ เจ็ดสิบ แล้วก็โดยสิ้นปีก็น่าจะประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ ก็มีในส่วนเริ่มต้นเลยใช่ไหมครับ แพ็กเกจอ่า Silver ก็คือ สี่พัน บาท แล้วก็แพ็กเกจ Gold นะครับก็คือ สองหมื่น บาท แล้วก็แพ็กเกจ Platinum คือ สี่หมื่น บาท แต่ในส่วนของ service ที่ทางคลินิกให้กับเราก็จะมีส่วนลด แล้วก็มีในส่วนของการบริการที่มากกว่า อันนั้นต้องลองสัมผัสดูครับว่าเรามีสิทธิพิเศษอะไรที่ จะตอบแทนให้กับสมาชิกของเรา ที่อื่นไม่มี บริการครับ ไม่มีเลยครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นแค่จ่ายผลตอบแทน แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ในการให้ไปใช้เฉยๆ แต่ของเรามี service เข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่ง service เนี่ยแล้วแต่ความต้องการของลูกค้า ลูกค้าต้องการ service ในส่วนของอยากให้ตัวเองดูดีแบบไหน ผิวหน้า ผิวกาย อยากให้หน้าสว่างขึ้น หน้าใสขึ้น อยากให้ริ้วรอยหายไป อันนี้แล้วแต่ความต้องการของสมาชิกเลยครับ อันนี้คือการเริ่มต้นของเราก่อน ต่อไปก็อาจจะเป็นเรื่องของ sport club ถูกไหมฮะ ดีทั้ง ผิวหน้าผิวกายละ ก็มีร่างกายที่แข็งแรงด้วยนะครับ ตอนแรกเริ่มต้นเลยฐานลูกค้าเราอยู่ที่เชียงใหม่ครับใช่ครับฐานลูกค้าเราอยู่ส่วนใหญ่แล้วอยู่ที่เชียงใหม่ เพราะว่าคนเชียงใหม่ก็ส่วนใหญ่ก็รักสวยรักงามเนาะหน้าตาดีถูกไหมครับแหมแล้วเราก็กำลังขยายไปในแต่ละมุมเมืองมากขึ้นนั่นนะฮะที่มาเวลาใช่ไหมครับ โดยอย่างที่บอกคอนเซปต์เนี่ยมันเป็นคอนเซปต์ใหม่ แล้วถ้าเป็นคอนเซปต์ถ้าคนไม่เข้าใจใช่ไหมครับ ก็ไม่สามารถที่จะ ในสิ่งที่เราต้องการสื่อสารเนี่ยไม่เข้าใจ แต่คุณหมอที่นี่เปิดรับ แล้วก็ในส่วนหนึ่งคือให้สิทธิพิเศษกับสมาชิกของเราเยอะด้วยครับ แล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากสร้างความเป็น เป็น privilege ให้กับลูกค้า เพราะที่นี่คือเป็นกลุ่มลูกค้าที่ค่อนข้างจะ high end แล้วก็ exclusive หน่อยนะครับ ไม่เชิงครับ ผมเป็นแค่เอาเอาในส่วนแค่เพียงการคำนวณโปรแกรม เพื่อให้สมาชิกให้เกิดรายได้เท่านั้น เพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วผมไม่อยากให้ภาพออกไปในมุมของอ่า เอ็ม แอล เอ็ม เพราะโดยส่วนหนึ่งคือคน มีทัศนคติในแง่ลบอยู่นะตอนนี้เราอยากเปลี่ยนภาพ เราอยากเปลี่ยนคอนเซปต์ใหม่ ที่ว่าจากเดิมที่เราไปโฟกัสในเรื่องการเงินอย่างเดียว ซึ่งโอเคก็เป็นปัจจัยที่สำคัญอย่างหนึ่ง แต่อีกส่วนหนึ่งคือมากกว่ารายได้เราจะมีการบริการที่เขาจะได้รับสิทธิประโยชน์มากกว่าโดยที่เพียงแต่โฟกัสเรื่องเงินอย่างเดียวถูกไหมครับ มันมีสิทธิประโยชน์อื่นๆตามมาอีกเยอะเลยครับที่เขาจะได้รับนะฮะก็อยากฝากว่า The Diff Concept นะครับคือคอนเซปต์ที่แตกต่าง และเป็นคอนเซปต์ที่ว่าต้องลองมาสัมผัส แล้วคุณจะรู้ว่ามันแตกต่างอย่างไร เพื่อให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าและเหนือกว่าที่คุณจะได้รับครับ
ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจแนวใหม่นะครับนั่นก็คือธุรกิจ Diff Concept ครับซึ่งเชื่อว่าน่าที่จะเป็นอีกหนึ่งธุรกิจทางเลือกใหม่สำหรับคนเครือข่ายหรือผู้นำที่จะต้องการประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีทีเดียวครับสำหรับช่วงหน้าครับเรายังคงมีความเคลื่อนไหวครับในส่วนของธุรกิจมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยครับสำหรับช่วงนี้พักชมโฆษณาสักครู่ครับ